แล้วผมก็ทำคลอด อมตะในวันนั้น กลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมตกลงขยายทุนจาก ยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นทุนจดทะเบียน บริษัทบางปะกง อินดัสเทรียล พาร์ค สอง จำกัด บริษัทอมตะ คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชนในปัจจุบัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท และได้ผู้ร่วมทุนใหม่เพิ่มอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทอีโตซู กับกลุ่มทุนใหม่จากครอบครัวศรีเฟื่องฟุ้ง พานิชชีวะ และโสภณพนิช นิคมอุตสาหกรรมบางปะกงสองนั้น เริ่มแรกมีการซื้อขายที่ดินจากคุณประพันธ์เจียดำรง จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่ ผมเห็น เห็นว่าทำเลของที่ดินผืนนี้เหมาะสมที่จะทำนิคมสำหรับนักลงทุนต่างชาติ เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ หากจะเดินทางไปท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง หรือท่าเรือคลองเตย ก็สะดวกรวดเร็ว ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดนิคมโครงการที่สอง ซึ่งห่างจากโครงการแรกเพียง สี่ กิโลกว่า บนถนนบางนาตราด กม.ที่ ห้าสิบเจ็ด หัวใจของการทำนิคมอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งคือ การซื้อขายที่ดินที่มีความสลับซับซ้อนมากมาย เกินกว่าคนที่อยู่นอกวงการจะเข้าใจได้นัก แม้แต่ผมยังปรับตัวลำบาก มันเป็นเรื่องที่มุ่งหาผลประโยชน์กันอย่างเดียว จริงๆเรียกได้ว่าผมฝึกวิทยายุทธหลากหลายกระบวนท่าจากการต่อรองพูดคุยกับเจ้าของที่ดิน ร้อยพ่อพันแม่ ผมเคยเจอพวกลิ้นไม่มีกระดูก และพวกสารพัดพิษ มานับไม่ถ้วน จนทำให้ผมและทีมงานเกิดความเชี่ยวชาญถึงขนาดกลายเป็นคนที่อดทนต่อการโกงกันต่อหน้าต่อตา ไม่มีสัจจะอะไรเลย แม้แต่ทนายความของเราเอง บางคนก็เป็นพวกแทงข้างหลัง ขาดจรรยาบรรณ พอทำงานไปเริ่มเห็นผลประโยชน์ก็ขอส่วนแบ่งในการซื้อที่ดินก็มี ตอนนั้นผมเริ่มประจักษ์แล้วว่า นักล่าฝันกับความเป็นจริงที่เราเผชิญนั้น มันคนละเรื่องกันเลย จากการที่ไม่มีประสบการณ์ทางด้านการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมมาก่อนนั่นเอง